กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกับผมบ๊อบบี้สุดท่อนั้นอีกแล้ว มื้อนี้มีเมนูเด็ดๆ พี่น้อง เมนูนี่เด็ดอีหลี ก้อยไส้ ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อใส่ไส้ ไส้อ่อนมันพี่น้อง ผมลอกหนังมันออกแล้วก็เอามาหั่นซอยก้อยนะครับ ก้อยใส่เลือดดีแท้ขมๆ กับตับหวาน 30 กีบก็มีพี่น้อง เอามา คือเก่า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ เมื่อกี้เลย เว้าแล้วก็จัดกันพี่น้อง หิว จัดไป ได้ยินบ่ครับ ไมค์ติดไมค์แล้ว ลองคุยเบิ่งกันพี่น้อง เห็นไอ้บ่าวแดกลาวกิน โอ้ กินเป็นตาแซ่บ ผมเลยจัดมาเบิ่งพี่น้อง ใส่หอมแดงพร้อม มีตับพี่น้อง ตับเห็นบ่ตับ สะระแหน่ เข้ากัน หอมห่วยๆ หินดับคาวดีพี่น้องเอ้ย จัดไป โอ้โห ข้าวฮ้อนๆ นี่เข้ากันดีครับพี่น้องเอ้ย กับลาบ กับก้อย ซดเอาจั่งสะใจ พริกเผ็ดๆ ข้าวคั่วหอมๆ เฮ็ดคั่วเองพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ เลย ไอออกห่วยๆ พี่น้องว่าเสียงเบาก็เลยใส่ไมค์เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อาจจะได้ยินชัดอยู่มั้ง แต่ใกล้ๆ หลายมันสิดังแฮงโพด ดังก้อง สดเนาะ ขมดีแท้ จ่วยๆ พี่น้องเอ้ย ข้าวฮ้อนนี่เข้ากันดีขนาดพี่น้องเอ้ย แต่มันติดมือว่ะ <laughs> ลาวแท้บ่ อีสานแท้บ่ นี่นั่งอยู่หน้าบ้านพี่น้อง กินแซ่บๆ อยู่หน้าบ้าน แดดกำลังออกเด้อพี่น้อง มื้อเช้าฝนตก ตกมาในต้นไม้ผมสิตายเบิดแล้ว โอ้ หลายแล้วน้อง จานเป็นไง กินเบิดไปแล้ว เมนูนี้เห็นช่องไอ้บ่าวแดกกินนะครับพี่น้อง ผมเลยเฮ็ดกินตาม คือเรากินเป็นตาแซ่บนะ คันกินบ่เบิดนี่ผมก็เหลือนี่ ผมก็สิเก็บไว้คั่วกินมื้อหน้า เพราะช่วงนี้ต้องประหยัดตั๊วพี่น้อง เหลือก็เก็บ ตับสดๆ เลย โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็มากินสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อิ่มแล้วล่ะ ผู้ใดฮอดเบิ่งเวลานี้ขอขอบบุญขอบคุณสู่คู่สู่คน ขออำลาพรากจากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ